มันมีอันหนึ่งอะ <laughs> หนูก็ไม่รู้ชื่อแล้วมันคือชื่อว่าอะไร แต่มันเอาไว้แบบว่ายกยกช้างอะทุกคนเคยไปยกปะยกช้างอะที่เป็นแบบ เอานิ้วนางหรือว่านิ้วก้อยหรือนิ้วกลางอะไปยกช้างอะ คือเหมือนต้องไปขออะไรนะ คือเหมือนเราไปถามอะไรสักอย่างใช่ป่ะแล้วก็แบบถ้ายกช้างขึ้นแสดงว่าสิ่งที่ขอจะเป็นจริง แต่ถ้ายกไม่ขึ้นนะมันก็จะ ไม่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็แบบคือถ้าแบบมันเป็นจริง <laughs> ถ้ายกแล้วมันแบบ ขึ้นอะ คือมันก็เป็นจริงใช่ป่ะแล้วแบบว่า ช้างมันจะเบาอะเออหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่า หนูก็แบบเฮ้ย มันเบาจริงเหรอหรือว่าเราแข็งแรงกันแน่ที่แบบว่ายกขึ้นอะไรเงี้ยเออมันมีครั้งหนึ่งทุกคนคือหนูไปถามว่า เนี่ย หนูจะติด BNK ได้ไหมตอนที่แบบว่ายังไม่ออดิชั่น เนี่ยหนูจะออดิชั่น บี เอ็น เค ผ่านไหม <laughs> มันก็ยกขึ้นทุกคน <laughs> แล้วก็ติดไปเลย จริงเปล่าไม่แน่ใจว่าจริงไหม แต่ว่าก็ยกขึ้นมาแล้วอะ ก็ได้ติดจริงๆ สายมู